โอเคฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost of Tsushima ฮะ และตอนนี้เราจะไปบุกข่านกันแล้ว มาอยู่นะ
遅かったじゃないか。
ทำไมไปนานนักล่ะ
心配したよ。
ทำเอาพวกเราร้อนใจแทบแย่เลยนะ
捕まったかと思った。
นึกว่าเจ้าถูกจับไปแล้ว
文を届けるのに手間取って。
การส่งสารไม่ใช่ทำได้ง่ายๆ
読んでもらえた。
ลุงเจ้าเปิดอ่านหรือเปล่า
ハーンとの戦に加勢するって。
เขาจะช่วยเราปราบข่านไหม
そう願うが、
ข้าหวังว่าอย่างนั้น แต่เรามัวรอดูผลไม่ได้
待っておるいとまはない。
พายุกำลังจะมาแล้วใช่ไหม
風が強くなってきた。
ลมเริ่มโหมหนักขึ้นแล้ว
朝には大風が来るな。
ถึงเช้าพรุ่งนี้พายุก็เข้าแล้ว
ヒアリは無事に奪えたか。
ได้อาวุธสงครามมาหรือเปล่า
痛手を負わせられるほどにね。
มีพอจะสร้างความเสียหายเหลือเฟือเลยล่ะ
それとクロードに従うため城を抜けた兵を見つけた。
แล้วก็มีทหารจากยาริกาวะจำนวนหนึ่งด้วย แจ๋ว
万端だ。
ทุกคนพร้อมต่อสู้เพื่อนักรบปีศาจ
夜明けとともに攻めるぞ。
บอกทุกคนว่าเราจะจู่โจมยามรุ่งสาง
そう伝えるよ。
ข้าจะกระจายคำสั่งไป
みんなも会ってきて。
แต่เจ้าก็น่าจะไปตรวจตราเองด้วยนะ
話を聞きたがって。
พวกเขาอยากฟังคำพูดของผู้นำ กลายเป็นผู้นำแล้วว่ะ ฟ้ายังฟ้าอยู่ สุดท้ายแล้ว อยู่นะ เอ๊ะ มันไม่มีทองเหรอวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อยู่บนพื้นอ่ะ เอาหยิบไม่ได้ฮะ มีดขว้าง ถ้ามีทองอีกอันหนึ่งนี่ได้ดาบขั้นสุดท้ายแล้วนะ เสียดายจัง
お主に助けられてから随分と遠くまで来たな。
เรามาไกลมากนะ นับตั้งแต่เจ้าลากข้ามาจากชายหาดโคโมดะ
陣は重くて引きずって歩いたよ。
เจ้าตัวหนักมาก ข้าลากแทบไม่ไหวเลย
男にしなきゃ村に戻れなかったくらい。
ต้องถอดเสื้อผ้าจนเกือบหมดถึงจะไปถึงเมืองได้ <laughs>
すべてはお主のおかげだ、
ข้าคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าอยู่นะ
ユナ。
あんたは死ぬなよ。
ข้าเสียเจ้าไปไม่ได้จิน
これまで辛いことばかりだ。
เราผ่านอะไรด้วยกันมามาก
大事な人も亡くした。
สูญเสียคนสำคัญไปมาก
お願いだ。
ข้ายอมไม่ได้
だがハーンを止めねば。
ข้าต้องหยุดยั้งข่านให้ได้
もういいよ。
ไม่ต้องก็ได้
一緒に船を見つけて
เราอาจหาเรือสักลำล่องไปยังสถานที่เงียบๆ
静かな地に逃げよう。戦は
สักแห่งระหว่างที่ลุงของเจ้าสู้ศึกของซามูไร
侍どもに任せりゃいい。
それは本心か。
เจ้าต้องการอย่างนั้นจริงหรือ
いいえ。
ไม่หรอก
俺が死んでも
ถ้าข้าตาย
戦い続けてくれ。
รับปากสิว่าเจ้าจะสู้ต่อไป
あんたってやつはひどい男だね。
เจ้านี่มันบัดซบเหลือเกินนะจินซาไค
そろそろ休む？
เจ้าน่าจะพักผ่อนบ้างนะ
まだだ。
ยังก่อน
今は
ขอ
あと少し
นั่งต่อ อีกสักพักแล้วกันนะ
共にいてくれ。
เอาละ จอกสุดท้ายไปเนี่ย ก่อนรุ่งสาง จนเช้าเลยไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย มาแล้ว ท่าเรืออิซึมิ ทุกคนมาพร้อมกันหรือยัง โอเคฮะ4 คน
いよいよだ。
ที่นี่แหละ
この時を逃せば二度とハーンを撃てなくなる。
เรามีโอกาสเดียวที่จะกำจัดคานก่อนที่มันจะโจมตีแผ่นดินใหญ่เคนจิ
ケンジ、ヒアリの手はずはいかに。
อาวุธตีค่ายของเราเป็นอย่างไรบ้าง
いつでも矢の雨を降らせられますよ。
พร้อมก็นำ ฝนเพลิงใส่กอง
よし、
เรือแล้ว
ユナの合図で放つがよい。
ดีอยู่น่าจะส่งสัญญาณให้เจ้าโจมตี เมื่อการระดมยิงเริ่มขึ้นพวกมองโกจะบุกมาที่ตำแหน่งของเจ้า
蒙古は束になってヒアリを奪いに来るだろう。我らはそこを叩く。
และเข้ามาในจุดซุ่มโจมตีของเราและเปิดวางประจำที่พลธนูก็ขึ้นหลังคาแล้ว
火薬も弓兵も定められた場にある。
参ろう、酒井。
เจ้ามีเราอยู่ด้วยซาไค
皆の者、
ขอบคุณครับ
武運を。
พวกท่านทุกคนไปกันเถอะ
ジン、
จิน
志村様はいないね。
ไม่มีวี่แววของลุงเจ้าเลย
じきに大風が来る。
พายุลูกนั้นไม่คอยใคร
我らも始めるぞ。
โอเค
合図の矢は放てるな。
แม้ว่าเขาจะไม่มาเราก็ต้องไปไม่รู้นะแปลมั่วอ่านไม่ทัน
今だ。
ตอนนี้เลยเฮ้ยใจเย็น บึ้ม
蒙古が来るぞ。
พวกมองโกมากันแล้วเราจะฆ่าทุกคนที่ผ่านเข้ามา
すべてなで切れにしろ。
ประจำตำแหน่งตรงนู้น โอเคพวกมันบุกมาแล้วอุ้ยอุ้ย สุดจัดสุดจัด
息子らの敵！
ไปเลย
城を取られるな。
誰一人通しちゃダメだ。
ไปเลยไปเลยไปเลย
恐れず戦え。
เฮ้ย
進め。
เอ้ยอึดอืออือ
己ごときが
ถอยก่อนขอถอยขอถอย ไป ผิดอันผิดอัน ผิดอันไฟเจอไฟไปหน่อย สาว เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ ขออันนี้ขออันนี้ ขออันนี้ไป อีกตัวหนึ่งสวย ตัวนู้น ขอ สาวหลังหน่อย เฮ้ยอย่า ไปเลย
援兵が来るぞ。
行くな、運ばれてしまうぞ。
กำจัดกำลังเสริมของหาด
皆殺しだ。
ตีไป ตีไป ซื้ออีกตัว ไป สวย หมดยัง หมดแล้วฮะ เดี๋ยวมีมีดไหม ไม่มีมีดเลยโอ้ได้มาอันนึง ฮึบ ของกดโอ๊ย กดไม่ทันบ้าเอ้ย ตีนตีน ตีนอีกรอบสิ สักที สักที ไปหยุดความเจ็บปวด ฮึบ มา อยู่ไหนอีก ท่านมาสโกะข้าเอง ไปฟันรัวรัว อีกทีสิ มาฮะ คุยกันอยู่นะ
うまくいったね。
แผนของเราได้ผล
蒙古は陣を整えておる。
ทัพมองโกกำลังจัดกระบวนใหม่
その隙は与えません。
เราจะ ไม่ปล่อยให้ทำเช่นนั้นหลวงพี่
ノリオが丘の上の兵を率いておる。
โนริโอะกำลังนำที่เหลือขึ้นไปเหรอ
ならば落ち合い加勢しましょう。
เช่นนั้นเราจะตามไปสมทบ โอเคฮะ ไป นี่คือทัพเราใช่ไหม เดินทางไปพบกับโนริโอะโอเคเจอแล้ว
皆さんご無事で。この地で片をつけましょう。
ทุกอย่างจบตรงนี้แหละ
今日をハーンの命日にします。志村殿のご加勢は待ちません。
วันนี้ขาดจะต้องตาย ท่านชิมุระไม่มาเราต้องสู้ลำพังแล้ว
私たちは大門を攻める。
เราจะเปิดฉากโจมตีประตูหน้าดึงความสนใจพวกมองโกระหว่างที่เจ้าหาทางเข้าไปข้างใน
蒙古の気をそらすから、その隙に忍び。
死にに行くつもりか。
เจ้าจะถูกล้อมจากทุกทิศ
ここまで来たんだ。
เรามาไกลตั้งขนาดนี้
今さら引くつもりはない。
ไม่มีทางหันกลับแล้ว
おのおの方こそ誠の勇士。
พวกเจ้าคือนักรบที่กล้าหาญที่สุดเท่าที่ข้าเคยรู้จัก
また生きて会う。
หวังว่าจะได้พบกันอีกนะ
兵の相手は任せな。
เรื่องสู้ให้เป็นหน้าที่เราเอง
皆声を出さんか。
แล้วนี่เรามัวรออะไรอยู่ไม่ต้องปราณีพวกมองโก
蒙古にかける情けはないぞ。
戦え、酒井様に続くのだ。
แทรกซึมเข้าไปเหรอ
クロードに続け。
ทางไหนดีวะ ซ้ายแล้วกันนะ ขวาเหรอ โอเค ขวาก็ขวา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย วิ่งซะเด่นเลยชิบหาย โอเคเข้าใจแล้ว อุ๊ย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 
Нэг юм хөдөлсөн. Юу вэ? Явж туслая.
โอเค มีพงหญ้าฮะ เราสามารถไปตามพงหญ้าได้ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็แทรกซึมเข้าไป
屋根に登らねば敵陣を見渡し、ハーンの居所を探る。
ต้องขึ้นไปที่หลังคา กวาดตาดูรอบๆ หลังคานี่เหรอ ไปเพื่อน ไปหลังคา ฮึบ หาจุดสังเกตเหรอ
あの櫓を登れば敵陣を見渡せよう。
หอสังเกตการณ์นั้นเหมาะ มองทั่วจากทางค่าย หอสังเกตการณ์อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ทางนู้นไม่มีฮะ ตรงนี้เป็นเรือ ออกไปตรงนี้ก่อนแล้วกันอะ หอสังเกตการณ์ไหนครับเนี่ย โอ๊ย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 พังพังเจ๊ง ตรงนู้นเหรอ นำทางที่สายลม ตรงนู้นฮะ ฮึบ ไม่ได้ โอเคลงไปข้างล่าง เราขึ้นจากตรงนี้ สวย เออ เยอะไหม
Болсон байлгүй дээ.
ได้อยู่มั้ง
Тийм байхаа.
ได้อยู่มั้ง โอเค
Доошоо!
โอ๊ย ปัดทัน น่าจะห่อตรงนี้นะ โอเค10 เมตรถูกแล้ว ขอดูหน่อย มา เยอะจัดจัด
古典派。
โคตุนคาน ใจเย็นเพื่อน ทาชิบุระมาไหมมาแล้วเอออย่างนี้สิวะ
おのおの方
เพื่อ tsushima
行くぞ
อย่าได้ปราณี
さあかかれ。
สวย ข้ารู้ว่าท่านต้องมา ไปฮะ โอเคเผชิญหน้ากับขาที่คฤหาสน์ฮะ เราจะ อุ๊ย ทำไมวะ เออ นึกว่าจะได้แล้วนะ นึกว่าจะได้กดสามเหลี่ยมแล้วฮะ มา อีกคนนึงเฮ้ยเฮ้ย ไป เอออีกที ฮึบ เออ สวย มาทางไหน สายลม ข้างบน โอเค ทางนี้ โอเคเจอแล้ว เอาไงดี อุ๊ยไม่น่ากดเลยอะ เราลอบสังหารได้นะ3 คน ฮึบ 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 ไป โอเค อึบ จัดธนูก่อน จัดธนูก่อนฮึบ ไป ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น โอ๊ย ไป จัดธนูอีกรอบ โอเค ตัวนู้นตัวนู้นตัวซ้าย ไป มา มา โดนไฟหน่อยโดนไฟหน่อยเพื่อน ตัวนู้น โอเค เออ เออ สวย อืม อืม ออกมา โอ้โห ไม่ใช่ตรงนี้ ไป ซับ อีกตัวนึง สวย ธนูหน่อย ธนู เออ โอ๊ยโดนจนได้ บ้าเอ้ย ปะ เออ มา สวย อีกตัวนึง มา เออ ทางไหน ทางไหนแน่วะ ทางนู้น โอเค เสบียง ขอมีดบินได้ไหม ลูกธนูไม่ได้ใช้เลยอะ เข้าประตู โอเค คาน คานมาถึงแล้ว ต้องเรียกว่าโคตุนใช่ไหม โคตุน รออยู่เลยฮะ มาสะสางแค้นกัน
ムクロだらけだ。
ความตายอันบริสุทธิ์
己も
เพราะว่าเจ้า
志村もくだらなかったからな。
และลุงของเจ้าไม่ยอมสิโรราบ
和平にも応じず、
ข้าหยิบยื่นสันติให้แต่แล้วพวกเจ้ากลับเลือกสงคราม
己は戦を選んだ。では
บัดนี้
その報いは本土の民に
ผู้คนบนแผ่นดินใหญ่
受けてもらう。
ของเจ้าจะต้องทรมาน เจ้าจะไม่มีวันได้ออกจากเกาะนี้
島からは出さんぞ。
อะไรครับเนี่ย ระเบิดเหรอ ระเบิดพิษเหรอ เฮ้ย มา คาน
対馬の民の無念思い知れ。
น่าจะอัพชุดมาหน่อยนะ
敵討ちわらべ。
โอ้โห โอเค หนึ่งกิ้งหนึ่งกิ้งหนึ่งกิ้ง โอ้ยเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย2 3โอ้โหดับเลย
すぐに忘れ去られるであろうよ。
คนในชาติจะลืมเจ้า ต้องเปลี่ยนชุดที่ป้องกันเยอะๆ แป๊บนึง อันนี้มันป้องกันไม่เยอะ เกาะซาไคเหรอ นี่แล้วกัน
島の民の無念思い知れ。
มา
敵討ち、
เอาก่อนเลย
わらべのような浅はかさだ。
เอาก่อนเลยอุ้ย มันไม่กันเลยเว้ย เออ ได้เหรอครับ เออ เออ เออนี่ไงคาน ไปไปไป ฮุบ ชะตาข้าไม่ได้ลิขิตให้มาตายที่นี่ ข้าก็เช่นกันคานฮึบ ก็ว่าทำไมเกาะไม่แตกสักที เออเออ เออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เจอหน้ากัน หลายครั้งอุ๊ย อุ๊ยแก้ท่าเหรอ แก้ท่าข้าเหรอฮะคาน มา เออเออ ตีหลบก่อนหลบก่อน ไม่เอาไม่เอา มา ฮึบ ไป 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 ฟัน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  เจ้ามันอ่อนแอ ฮึบอีกที
己はすでに敗れたであろう。
ข้าเอาเคยชนะเจ้าได้ครั้งหนึ่งนะ
旅は勝てん。
ครั้งนั้นก็ย่อมไม่ครั้งนี้ก็ย่อมไม่ต่างกัน ฮึบโอ๊ย ขานขานฮะ อีกทีโอ๊ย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  มา วัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย อะไรเล่า หัดมานี่ขาน อีกที โอเคมามามา อีกทีได้ไหม อุ้ย ไป นั่นไงศาสตร์พิษกูว่าแล้ว บ้าเอ้ย หนีไปแล้วอ่ะ โอ้โห ต้องใช้ตัวใหญ่ฮะมันเป็นโล่ ฮึบ หยุดยั้งคานก่อนที่จะหลบหนี ระเบิด ระเบิด โอ๊ย อึบฮึบ ฮึบ เอาไปอีก เออ เออ ไป ไป ข้างล่าง มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ปามีด โอเค เออ มาเหลือพลธนู พลธนู3คน ไม่ยาก ไม่ยาก เออ มา ข้างบน อึ๊บ นี่เป็นข้อดีของการใส่ผ้าปิดปาก เราเลยโดนพิษเข้ามาเยอะ ฮึบฮึบ ฮึบ อะไรล่ะ มา ขาน เจ้าจะไปที่ใด ไหวไหมเนี่ย ลงมาซะ โอ้โห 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเวลาเดี๋ยว ขอเวลาเดี๋ยว มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างในมือ โอเค ยิงไปเลย ฮึบ ฮึบ มีดขว้างตรงนี้ ขอแล้วกัน ไป เออ โอเค โอเค เฮ้ย อย่า สวย กำจัด ตัวเด็กๆก่อน โอเค ฮึบ กำจัดเด็กๆก่อน เออ ตัวข้างบนเราจะขึ้นไปได้ยังไง ฮึบ ขึ้นไม่ได้วะ ฮึบ โอเค ทีบ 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 เออ ขาดลงไปเพื่อน มาสู้ตัวต่อตัว เออ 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 มาคาน เออ เออ ฮึบ อื้อหือ บ้าเอ้ย มา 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 ขอหน่อย อุ้ย ลบ เออ เออ ขอลบก่อน ขอลบก่อน เออ เออ เกาะแตก ผ่านเพื่อน โดนพิษ โดนพิษโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข้างหลัง โห เยอะจังเลย โอ๊ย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  ขอทะลับเป็นธนูหน่อย เออ เกาะก็หนักจังเลย เออไฟไหม้ไป ขอทหารอยู่ไหนวะ เออ สวย มา เออ ฮึบโอ้โห เหลือดาบวะ โอเค ดาบโล่
やれ。
เฮ้ยเดี๋ยว
堂々殺せ。
ส่วนนี้ เออ มาจากไหนครับเนี่ย ลงมาสิเฮ้ยข้างบนน่ะ ขึ้นไปไม่ได้ นี่ไง เออ โอ้โหขันมันตามขึ้นมา ผ่านลงมาเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยไป มา ระเบิดเกาะติดปะเนี่ย ไปหนึ่งที เออ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งฮึบมา โอ๊ย มา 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ข้าก็มี โอ๊ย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  ผ่านอยู่ไหนวะ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยมา หนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าก็มีคาน ยังไงล่ะหาเพื่อนยังไงเพื่อน หวาดกลัวข้าซะหวาดกลัวข้าสิหวาดกลัวข้าหวาดกลัวข้าซะฮะ หวาดกลัวข้าซะ เออ เออ ต่อให้ข้าได้คนอื่นก็จะมาแทน
やれ。
เรา
この名はついえぬ。
จะเป็นที่จดจำ
とこしえ。
ตลอดกาล
いや、
ไม่
そうはさせんぞ。
เจ้าจะถูกลืม จืด เรียบร้อย ไหวไหมเนี่ย จะพังแล้วไปเร็ว เหลือไม่หมดแล้ว เหลือเพียงหน้ากากฮะ นี่น่าจะเป็นยูนะนะ เสียงคุ้นๆ อ้าวนี่ไงเรา เหงื่อหยดติ่งเลย
忘れ物。
นี่ของเจ้า หน้ากากนักรบปีศาจฮะ นี่คือเอ็นยัง จบสิ้นแล้วฮะทุกอย่าง